สวัสดีค่ะ วันนี้เราไปเรียนรู้งานของฝ่ายงานต่างๆ ในสายงานสื่อสารและภาพลักษณ์องค์กรกันดีกว่าค่ะมาเร็ว เราเริ่มแรกที่ ฝ่ายสื่อสารองค์กรและภาพลักษณ์ดีไหมคะ เดี๋ยวเราไปถามว่าเขาทำอะไรกันบ้าง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย คุณวินทำอะไรอ่ะ
ทำข่าวกรุงไทย
ข่าวกรุงไทยเหรอ ข่าวกรุงไทยนี่เป็นงานในของฝ่ายไหนนะ
งานของฝ่ายสื่อสารองค์กรและภาพลักษณ์
โอเค แล้วฝ่ายสื่อสารองค์กรและภาพลักษณ์จริงๆทั้งหมดทำอะไรบ้างโดยส่วนมาก
โดยส่วนมากใช่ไหม
ใช่
เท่าที่เห็นเขาก็จะมี YouTube อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่
อันนั้นไม่ใช่ละอันนั้นส่วนตัว
<laughs> ส่วนคือเธอไง
ใช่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 เออ
ใช่ป่ะ เออเขาก็จะมีอย่างตรงนี้เป็นสื่อสารภายในใช่ไหม
อืม
ก็จะทำข่าวเกี่ยวกับสื่อสารภายในทางกิจกรรมเขาก็จะจัดืงานกิจกรรมให้พนักงานรับรู้เช่นวันพ่อวันแม่อะไรอย่างนี้
อืม อ ม อืม อ่าฮะ
ประชาสัมพันธ์ภายมวลชน
อ่า
เขาก็จะสื่อสารภายนอกกับนักข่าว
อ๋อ
อ่าทางนี้บริหารสื่อสาร
อืม
เขาก็จะทำเกี่ยวกับเหมือนแบบว่าเป็นเหมือนเป็นส่วนกลางที่ใครอยากจะทำงานทำอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะเข้ามา
support ส่วนงานอื
support ส่วนงาน่อื่นๆได้
นๆอ๋อโดยประมาณนี้ใช่ไหม
ประมาณนี้
เข้าใจแล้วเราไว้ว่างๆจะเข้าไปขัดอ่านข่าวกรุงไทยนะ
อืม get ป่ะ
get เลยอ่ะ
โอเค
โอเค thank you
ทำไมต้องเยอะด้วย
โยโยโย
ว่าไง
ทำอะไรอ่ะ
กำลังร่างหลักการโครงการกรุงไทย Young Enterprise Award
อันนี้เป็นงานของฝ่ายไหนอ่ะ
ฝ่าย CSR
แล้วงานนี้มันเกี่ยวกับอะไรอ่ะ
เป็นการประกวดโดยปีนี้เน้นธีมสตาร์ทอัพนะครับ ซึ่งเป็นธีมที่เป็นแบบเป็นกระแสในช่วงปัจจุบันนี้
แล้วงานของ CSR ส่วนมากทำเกี่ยวกับอะไรหรอ
ก็มีการประกวดด้วย แล้วก็ซึ่ง CSR นี้เน้นความยั่งยืนนะโอ้รู้ไหม
อืม
เคยรู้มาก่อนนะ
รู้สิฉันมีความรู้นะเห็นหน้าฉันอย่างเงี้ยฉันฉลาด
เชื่อได้
จริงๆใช่
เออแล้วก็จะมีโครงการใหญ่ๆ ก็จะมีกรุงไทยต้นกล้าสีขาว โครงการกรุงไทยอาร์ตอวอร์ด
อืม ฉันเคยไปดูฉันเคยไปดูอ๋อใช่ใช่ใช่อยู่ข้างล่างไงที่จากชั้นสองเออเออไม่ยุ่งไม่ยุ่งด้วยละ
แล้วก็ SD Report ใช่ไหมเธอเคยไปเหรอ อ๋อ
เออตั้งใจทำงานนะ
ไม่ใช่ใคร
อ๋อ ใครใครคนไหนเหรอไม่รู้ฉันไปดีกว่า และห้องนี้นะคะสำหรับศูนย์รับเรื่องร้องเรียนลูกค้าเราเข้าไปดูดีกว่าว่าจริงๆเราทำอะไรกันบ้าง พี่ปอค่ะ พี่ปอทำอะไรอะคะ
อ๋อพี่ปอก็รับลูกค้าที่มาร้องเรียนธนาคารนะคะ
ซึ่งอันนี้เป็นงานของฝ่าย
ของศูนย์รับเรื่องร้องเรียนลูกค้าค่ะ
อ๋อแล้วพี่ปอทำอะไรบ้างอะคะเนี่ย
พี่ปอก็ พยายามที่จะรับเรื่องแล้วก็ประสานงานติดต่อไปยังหน่วยงานที่ลูกค้าร้องเรียนแล้วก็ให้ความช่วยเหลือลูกค้าจนกว่าลูกค้าจะพึงพอใจนะคะ
อ๋ออันนี้ก็คือทำให้ลูกค้าเนี่ยยังรักและอยู่กับเราไปตลอดเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะในเมื่อลูกค้ามีให้ขอความช่วยเหลือหรือร้องเรียนมาหรือเสนอแนะมาเราก็ต้องรับแล้วก็ประสานงานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
อ๋อ
แล้วเราก็แก้ไขปัญหาให้ลูกค้าจนกว่าลูกค้าจะพึงพอใจนะ
โอ้ยดีจังเลยอย่างนี้ทั้งวันก็ต้องนั่งฟังลูกค้าเลยใช่ไหม่
ใช
สู้ๆนะคะ
ขอบคุณค่ะ
อ๋องานเป็นอย่างนี้นี่เองเนาะพี่ปอ
ใช่ค่ะ
อันนี้ใช่ไหมเวลาเขาส่งมาใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ๋ออ๋ออ๋อ น้องกิ่ง
ค่ะ
น้องกิ่งทำอะไรอ่ะ
ทำงานค่ะพี่แหม่ม
รู้แล้วว่าทำงานงานของน้องกิ่งคือฝ่ายไหนนะ
สำนักกรรมการผู้จัดการใหญ่ค่ะ
แล้วสำนักกรรมการผู้จัดการใหญ่ทำอะไรบ้างอ่ะ
ก็ประกอบด้วย3ส่วนงานหลักๆอะนะคะก็จะมีงานการประชุมผู้บริหาร
อื
งานบริหารจัดการเอกสารธนาคารแล้วก็งานประสานงานและบริหารงบประมาณค่ะพี่แหม่ม
ม อ่าฮะ แล้วงานพวกนี้ทำอะไรบ้างอะคะ
งานพวกนี้เหรอคะงานการประชุมก็จัดประชุมผู้บริหารกลั่นกรองเช็คอำนาจตรวจสอบก่อนเรื่องที่จะเข้าประชุมค่ะแล้วก็งานบริหารจัดการเอกสารธนาคารเนี่ยก็กลั่นกรองเอกสารให้ท่านกรรมการผู้จัดการรวมถึงดูแลงานสารบรรณของธนาคารก็คือเอกสารภายนอกทั้งหมดที่เข้ามาในธนาคารเนี่ยค่ะก็จะผ่านสำนักกรรมการผู้จัดการใหญ่รวมไปถึงงานประสานงานและบริหารงบประมาณเนี่ยก็จะดูแลเกี่ยวกับควบคุมดูแลการเบิกจ่ายของท่านกรรมการผู้จัดการนะคะคอยดูแลงานให้กับท่าน
อื ม อืม โอ้ ย งานหนูดูยิ่งใหญ่มากเลยเนาะ
นอกจากนั้นยังรับฝากกุญแจของสาขาใบเสร็จสูญหายก็ยังดูแลให้ด้วยนะคะ
โอ้โห งั้นพี่ไม่ยุ่งกับหนูแล้วดีกว่าหนูจะได้ตั้งใจทำงานเนาะงั้นไปละบ๊ายบาย
โอ้ย ค่ะ บ๊ายบาย
ไม
ครั่บ
ทำอะไรอ่ะ
ทำงานโปสเตอร์ของงานแบ-กบาลเปิดปากไงงานใหญ่อ่ะอาทิตย์หน้าของพวกเราไง
อ๋อที่เราจะต้องไปออก idea กันใช่ไหม
ใช่ที่สายงานเราต้องไปออก idea กันใช่
อ๋ออ๋อแล้วนอกจากงานเนี้ยมายทำอะไรบ้างอ่ะ
ก็งานของฝ่ายสื่อสารการตลาดอ่ะที่เป็นงานกราฟิกต่างๆแล้วก็มันจะมีงานอีเวนต์งานโซเชียลก็เราก็ไป support เขามันจะมีงานพวก ออกแบบที่ระลึกด้วยแล้วก็งานสื่อต่าง
อืมงานดูดีจังเลยเนาะ
ๆเออก็สนุกดี
ชอบไหมอ่ะ
ก็ชอบนะ
ถ้าชอบเป็นแฟนกันไหม
เออ
เห็นไหม ว่าการเรียนอยากเรียนรู้นู่นนี่อ่ะมันได้อะไรมากกว่าที่คิดอยู่ดีๆได้แฟนว่ะ
แบเอ้ยแบกบาล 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 แบเอ้ยแบกบาลมาช่วยกันแบกบาลให้บ้านให้เมืองให้เฟืองให้ฟู